สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมก๊อฟนะครับ วันนี้ พาทุกท่านนะครับมาทำ survey นะครับที่อพสทนะครับ วันนี้
1.42
โอ้วันนี้ให้ดูบรรยากาศรอบๆครับ ผมว่า วันนี้ฮะมีแต่ป่าครับวันนี้ เราจะทำการ survey กันนะครับ วันนี้เอาแพท โดนะครับ แล้วก็เอิญคนบันทึกค่านะครับวันนี้
กินในป่า เปลี่ยนบรรยากาศ
โอ้ช่วงนี้ก็ถึงเวลาสักเที่ยงๆแล้ววันนี้บันทึกก็พี่ของเราครับพี่ใหญ่ของเรานะครับ พี่เบนซ์นะครับ วันนี้ ไปรับเสบียงอาหารนะครับ เพื่อที่จะมารอตุนไว้นะครับ โอ้พี่แกเดินมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเลยกันเลยครับ
กินในป่าพี่เลย
แต่บอกให้กินในป่า
นี่ก่อนก็ได้
อุเทียนเอาบรรยากาศแล้ว
มันเที่ยงแล้วเหรอ
ยังเราจะเข้าไปกินในป่าไหม
ไปเอาบรรยากาศเหรอ
น่าจะมีงู
ผมไม่น้ำยำออกมา
นี่ครับ เอาน้ำไหล
ต้องตัดเถาวัลย์กิน
โอ้โห
ป่าครับเรื่องสองทางนู้นก่อนก็ได้
เอาต่อไป เนี่ย ว่าจำเป็นเลยไม่ที่ไม่โพ่เนี่ยมันจำเป็น
เอามาให้อย่าง
อีกอย่าง
ว่าปากเหล่น
ไปแทนจุดต่อไปได้ปะ
เอา
ไป
เพราะว่าเราต้องไปคำนวณอยู่ดี
หาก็ต้องพูดไปพูดแล้วแบบ
คือขอตลับเมตรหน่อยตลับเมตรอยู่ไหนมา ก็นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำการไป ตั้งปริซึมนะครับเพื่อจะส่องกลับมาจุด ที่กล้องเราอยู่นะครับก็ โอ้ มีแต่ป่าครับวันนี้มีแต่ป่า เดี๋ยวทำไปวิดีโอฮะเดี๋ยวเราไปตั้งกล้องกันเลยครับ
ใส่เข้าไป
เอานี่จะได้เพื่อนโอ้ทั้งใจใช่ปะ
เนี่ยเราต้องเดี๋ยวใส่เข้าไปเลย
ก็ถึงหนีปะ
แม่นน่าจะแม่น มันคือบอกว่ามีถนนไม่เห็น
คุณบอกมีตึกแดงๆด้วย
ฉันไม่เอาตรงนี้วะ เพราะเราส่องกลับเนี่ยไม่เห็นนะ
เออวะโอเคได้
พยายามจะตั้งใหม่
คือจุดนี้โอ้
โอ้อุปสรรคเยอะครับ <laughs> คุณแดงกำลังตั้งนะฮะ ตั้งเลยเพื่อน เอาตรงนี้ได้พี่
แล้วทางยาวก็เหมือนเข้าไป อู้ได้กัน ได้ปะ
ตั้งทำการตั้งปริซึมนะครับโอ้กล้องเราอยู่นู่น นู่นนู่นนู่น อู้ไม่เห็นหรอก
ต้นยัง
กล้องกูก็ดีซะเหลือเกิน
เล็บเนี่ย
เพื่อนแมวมัน
จะบอกคนนี้
สุดยอดเลยพี่ เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าป่ากันนะครับเดี๋ยวสักพัก เมื่อกี้ได้ตั้งกล้อง
ข้าวเที่ยงอ่ะข้าวเที่ยงเสร็จแล้ว
<laughs> ได้ตั้งกล้องกับทีมงานศิลปะนะครับตรงจุดนี้นะฮะ เราไป ส่องกล้องอยู่ตรงบริเวณนู้นนะฮะเราส่องถ่ายมาพิซึมตรงนี้ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับ เข้าไปนู่น นู่นปู มันเป็นการสำรวจ ในพื้นที่ป่าดงใหญ่นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวไปดูนะครับ
ไปเลยเหรอ
เราทำการ
ไม่อยู่เฝ้าสักคนเหรอ
เดี๋ยวเพิ่ง
วัดปริซึมเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้
ดูก่อนว่ามันจะถึงไม่ถึงนี่
เราจะดูว่ามันจะถึงไม่ถึงนะฮะเดี๋ยวผมไปดู เดี๋ยวไปหาทางด้านหน้าครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับตอนนี้โอ้ ร้อนครับร้อนไม่ร้อนหรอกมันร้อนที่บรรยากาศมีแต่ป่าฮะป่าเยอะเลย นะครับเดี๋ยวเราจะไปหา แพทกันบริเวณด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมพาเดินไปโอ้ดูดิ โอ้ โคตร feel โคตร feel ฮะทางที่เรามา ผมตอนนี้ผมรู้สึกสบายเดี๋ยวผมพาไปดู โอ้มาถึงเรียบร้อยครับ
พี่เอาต้นไม้หน้าแทนออกให้หน่อย ข้างหน้าแทน
นี่ฮะ
ข้างหน้ากล้องเลย
แพทต้องทำการปรับที่เราจากที่เรามาตรงนู้น โอ้ ใกล้เลยท่าน ตรงนู้นครับตรงนู้นเราเดินมาแล้วก็เราจากที่เราไปตั้งปริซึมไว้เราก็มา นี่ฮะ ปรับระยะกล้อง total นะเพื่อที่จะยิงไปให้ได้ค่าพิกัด NEZ นะครับแล้วก็มุมอซิมุตของมัน
ไม่ได้เลยว่ะ
เป็นการสำรวจนะครับพื้นที่ที่โซลาร์เซลล์
ออกไปเยอะ มันต้องเอาออกเยอะเลยอะพี่
ไกลบริเวณตรงนี้ นะครับนี่เห็นไหมโซลาร์เซลล์
ไม่ก็ต้องเก็บออกกล้องออกมา
ไปดูนะครับ ทำการอ่านค่าเรียบร้อยนะครับฝั่งนู้น นู้นที่ผมไปพาไปมา นู่นโอ้ไกล อ่านค่าเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะ เอากล้อง total นะครับไปตั้งที่ตำแหน่งปริซึมนะครับตั้งไว้แล้วแล้วก็จะส่องกลับมาตำแหน่งที่กล้องตั้งเดิมไว้นะครับคือเราจะส่องว่าเฮ้ยค่า NEZ ของเรามันเท่ากันไหมแล้วค่ามุมอซิมุตมันเท่ากันไหมนะครับ เพื่อที่ได้ทำให้เกิดเป็นค่าถูกต้องแล้วก็ไม่เกิด error นะครับก็ตอนนี้บรรยากาศ ดีครับดีเพิ่งได้จุดเดียวครับเพราะว่าต้องไปถ่ายหมดจาก ตรงนู้นมาครับโอ้ จุด PM จุด BM อยู่นู่น โอ้ ไกลครับไกลนู่นนะท่านแล้วก็ ส่องกลับมานี่คือเป็นกลุ่มที่เขากำลังทำอยู่ แล้วก็ถ่ายจุดมาจุดนั้นแล้วก็เราก็มาจุดนี้จุดหนึ่งนี่คือจุดของเราแล้วก็เราก็ไปตรงนู้น นี่คือพื้นที่การทำงานหน้างานของเราฮะตรงนี้เป็นฟาร์มบัวเป็น อันนี้ โอ้ โคตร feel อ่ะเดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูจุดต่อไปนะครับตอนนี้เดี๋ยวไว้อัปเดตทีนึง นะฮะ
นะ
กินข้าวครับกินข้าว
เตือนแล้วนะ เซอร์เวย์ครับอย่าลงนะ
<laughs> เซเว โอ้
โม่ลำสดสุดอะ
อ้าว
เข้าป่า
เขาลำบากเท่าเราไหมถามจริง
โคดิฟิล เมื่อกี้ลืมพา
ส่องถนนใช่
เข้าไปในป่าครับเมื่อกี้แม่งโคตรรก โคตรรก ตอนนี้ กำลังโทรหาอาจารย์อยู่ฮะตอนนี้พักกินข้าวก่อน โอ้
หาซื้อรูปรอเลยดิ
เซรุ่มอึ้งมีงูด้วยพี่เขาบอก ปัญหา
ไม่เท่า
ปัญหาคือกูเดินไปแล้วไงรอบแรก
ไม่ได้ว่าเราเดินไปแล้วแตน
เดี๋ยวอันตราย โอ้ กินข้าวครับทุกท่านพักก่อน
ตีงู
ยาวนาน ความฝันของฉันหลุดลอยไป ลอยหายในจักรวาล ตามหาก็คงอีกนาน ดวงดาว ส่องแสงลงมาตั้งไกล ใจฉันยังคงหวั่นไหว คิดถึงวันคืนผ่านมา เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเจอ เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเธอ ฤดูกาล เมฆฝนที่คอยซัดเข้ามา ค่ำคืนเดือนมิถุนา คิดถึงวันคืนผ่านมา ดวงดาว ส่องแสงลงมาตั้งไกล ใจฉันยังคงหวั่นไหว คิดถึงวันคืนผ่านมา เธอคือภาพฝันในจักรวาล ของฉัน ดวงดาวส่องแสงวับวาวเมื่อพบเธอ เธอคือภาพฝันในจักรวาล